แร่หายากและความเสี่ยงที่มหาศาล ความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าที่ไทยต้องเผชิญ เมื่อพูดถึงการลงนาม MOU ในเรื่องของแร่หายากกับสหรัฐ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกข้างในสงครามทรัพยากรโลกที่สหรัฐและจีนกำลังขับเคี่ยวกันอย่างรุนแรงการลงนามนี้ไม่ใช่เพียงการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่มันเป็นความเสี่ยงที่มหาศาลที่ไทยต้องเผชิญมันเป็นความเสี่ยงที่สามารถกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสิทธิในทรัพยากรใต้ดินของชาติไทยได้ นักวิชาการและนักสิ่งแวดล้อมได้เตือนว่า MOU นี้มีผลผูกพันในระยะยาวและมันเป็นการแลกอธิปไตยกับผลประโยชน์ชั่วคราวทั้งนี้ไม่มีการตัดสินใจที่เหมาะสมจากรัฐบาลไทยการเปิดประตูให้สหรัฐเข้ามาครอบครองข้อมูลเชิงทรัพยากรโดยไม่มีแผนแม่บทป้องกันผลกระทบทำให้ไทยอยู่ในสถานะที่อ่อนแอและไม่มีความเป็นอิสระในการตัดสินใจเรื่องทรัพยากรของตนเอง แต่ฝ่ายสนับสนุนในรัฐบาลก็มีเหตุผลของตนว่า จะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและลดภาษีในการค้าระหว่างประเทศ ทำให้เกิดความแตกต่างในวิจารณญาณระหว่างฝ่ายต่างๆที่มองว่าความเสี่ยงนี้มีค่ามากกว่าผลประโยชน์ ที่ได้รับจริงๆแล้วแร่หายากนี้มีมูลค่ามากเท่าไหร่กับความเสี่ยงในการสกัดและกลั่นให้บริสุทธิ์ แร่หายากหรือ Rare Earth Elements มีชื่อเสียงว่ามีค่ามหาศาลและหายากที่จะหา แต่ในความเป็นจริงแร่เหล่านี้พบได้ทั่วไปในเปลือกโลกแต่การใช้ในอุตสาหกรรมชั้นสูงทำให้มีค่ามากขึ้นการกลั่นให้บริสุทธิ์ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและมีต้นทุนมหาศาลทำให้มูลค่าของกระบวนการผลิตสูงถึง1ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ก็เกิดมลพิษมหาศาลเช่นกัน ไทยยังไม่เคยสำรวจแร่หายากอย่างเป็นระบบแต่ข้อมูลที่มีเบื้องต้นแสดงว่าแร่หายากนี้มักพบในหางแร่ดีบุกที่หลงเหลือจากการทำเหมืองในอดีตโดยเฉพาะในพังงาและภูเก็ตคาดว่ามีหางแร่ประมาณ10ล้านตันมีมูลค่ารวมราว 4,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งเทียบเท่ารายได้จากการท่องเที่ยวของ2จังหวัดนี้ใน1ปีเท่านั้น การเปรียบเทียบผลประโยชน์กับความเสี่ยงทำให้นักสิ่งแวดล้อมเห็นพ้องว่าไม่คุ้ม MOU นี้ได้รับคำวิจารณ์จากดร.ปลอดประสบว่าเป็นการสอบตกทุกบรรทัดเพราะยกสิทธิสำรวจให้ต่างชาติฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขและเปิดทางให้สหรัฐได้สิทธิสัญญาสัมปทานก่อนรายอื่น ทำให้ไทยเป็นผู้เลือกปฏิบัติและละเมิดระเบียบราชการการลดกฎระเบียบเพื่อความสะดวกของฝ่ายอเมริกันเป็นการตัดแขนขาระบบตรวจสอบของประเทศไทย เมื่อเปรียบเทียบกับข้อตกลงของสหรัฐกับประเทศอื่นๆ เช่นญี่ปุ่น และมาเลเซียพบว่าทั้งสองประเทศไม่ให้สิทธิสำรวจฟรีและไม่ผูกมัดสิทธิการลงทุนทำให้ MOU ของไทยถูกนักกฎหมายเรียกว่าข้อตกลงเปลือยเปล่าเพราะไม่มีการรับประกันว่าประเทศไทยจะได้รับประโยชน์ตอบแทนใดๆความกังวลยิ่งกว่าคือไทยอาจกลายเป็นฐานสกัดและกลั่นแร่ให้สหรัฐเพราะประเทศมหาอำนาจเองมีแร่หายากแต่ไม่กล้าทำเหมืองในประเทศเพราะกลัวผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ไทยกลายเป็นผู้รับผิดชอบในการถลุงกลบกัมมันตรังสีที่เหลือจากการสกัดแร่ดร.สนธิต่อเตือนว่าไทยอย่ากลายเป็นหลุมฝังกลบกัมมันตรังสีของโลก เพราะเมื่อมีการถลุงเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครรับผิดชอบได้ในระยะยาว ข้อตกลงแร่หายากไทย สหรัฐเป็นเรื่องที่มากกว่าความร่วมมือเศรษฐกิจ มันเป็นความเสี่ยงที่ไทยต้องเผชิญในการเลือกข้างในสงครามทรัพยากรโลก จึงต้องมีกรอบกฎหมาย และการตรวจสอบที่โปร่งใสเพื่อป้องกันการกลายเป็นกับดักภูมิรัฐศาสตร์อีกครั้งจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในเรื่องนี้ ความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งสำคัญในการพูดคุย และตัดสินใจในเรื่องนี้คุณคิดอย่างไรกับข้อตกลงแร่หายากนี้ มีความเห็นอย่างไรกับความเสี่ยงที่ไทยต้องเผชิญ มาพูดคุยกันในกระทู้นี้